สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็จะมาเตรียมแปลงเอาก้าผักลงวันนี้แล้วค่ะ แต่ว่าก้าผักรอบนี้ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ลองดูนะคะว่ามัน จะงามขึ้นมาไหม ก็เลยว่า มันก็มีพอลงแล้วค่ะ แต่ว่า ก็ต้องเสี่ยงเอานะคะว่ามันจะรอดจากฝนไหม เพราะว่าก้าเขาต้นเล็กนะคะ ต้นไม่โต แต่ว่าย่าจ๋าจะลองปลูกดู แล้วสองแปลงเนี่ยค่ะ ที่ย่าจ๋า เติมแกลบกับปุ๋ย ดินหมักของย่าจ๋าไป แต่ไม่ได้ใช้เศษใบไม้รองข้างล่างนะคะ อันเนี้ย ส่วนแปลงนี้ย่าจ๋าใช้เศษใบไม้รองข้างล่าง แต่ตอนนี้ย่าจ๋าเอาเป็นที่พักของพวก จิงจูฉ่ายกับพวกผักที่ย่าจ๋าปลูกในกระถางก่อนนะคะ เพราะว่า ก็อาศัยเวลาการหมักใบไม้ไปในตัวด้วย ปกติเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะย่าจ๋ายกขึ้นข้างบน ก็รอเขาได้ที่ยกขึ้นเข้ามารับแสงเขาก็พอเติมปุ๋ยหมักไปปุ๋ยคอกไปเขาก็เริ่มงามขึ้นมาบ้างแล้วค่ะจิงจูฉ่าย เริ่มแตกกอเริ่มอะไรเขียวขึ้นมานะคะ ก็สุขภาพดีขึ้น นะคะ ก็แตกกอแต่สองแปลงเนี้ยย่าจ๋าไม่ได้ใส่ เศษใบไม้ที่รองไว้นะคะ ย่าจ๋าว่าจะลองดูว่ามันจะอะไรมันจะงามเหมือนกัน แต่วันนี้ย่าจ๋าจะเติมดินปรุงปลูกที่ย่าจ๋าปรุงไว้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าดินในแปลงเนี้ยเขาน้อยเกิน เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาดินมาเติมอีกสัก ให้มันขึ้นขึ้นมาอีกหน่อยนะสักกระสอบหนึ่งนะคะ เติมแบ่งๆกันไป อันนี้ย่าจ๋าเอาเศษฟางที่เป็นป่นๆย่าจ๋ากวาดที่ว่ามันหก มันเจอฝนสาดเข้ามาแล้วมันก็เปื่อย ย่าจ๋าก็เลยไปกวาดเอามาตรงข้างบ้านนะคะ แล้วก็มาโรยๆในแปลง นะคะ อันนี้ก็คือเศษฟางที่แบบว่าป่นๆแล้วย่าจ๋าก็มาบี้ๆคือมันย่อยสลายแล้วค่ะ มันก็เป็นปุ๋ยอีกอย่างหนึ่งนะคะ เศษฟางสองแปลงนะคะย่าจ๋าก็เพิ่งโรยไปเมื่อกี้เองเดี๋ยวนี้ดินมันน้อยเดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาดินมาเติม เพิ่ม ค่ะแปลงนี้ใส่ดินรองใส่ใบไม้นะคะ ใส่ใบไม้รองก้นแปลง แล้วก็โรยปุ๋ยคอกหมักทิ้งไว้เหมือนทุกครั้งที่ย่าจ๋าทำแต่รอบนี้ย่าจ๋า แปลงนี้ย่าจ๋าไม่ได้เติมเศษใบไม้นะคะ แปลงนี้ก็เหมือนกันค่ะย่าจ๋าเติมเศษใบไม้หมักทิ้งไว้ ก็ยกก้าเคลขึ้นมาวางข้างบนเหมือนกัน รอปลูกรอก้าผักโต แต่ย่าจ๋าว่าวันนี้จะได้ลงสองแปลงนี้แหละค่ะ เพราะว่าก้าผักย่าจ๋า มันทรงมันยืดค่ะ มันผอมมันไม่อวบเลย รอบนี้แบบก้าเขาเล็กมากย่าจ๋าจะยืดเวลาให้เขาโตขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ แล้วอีกสองแปลงย่าจ๋าก็จะมาลงวันนี้น่าจะลงสองแปลงนี้ก่อน เพื่อที่จะระบายก้าผักที่แบบว่าอัดกันอยู่ในบ้าน ใต้ชายคาบ้านย่าจ๋านะคะ เพื่อที่จะได้ดูแลอันอื่นให้เต็มที่ให้มันจะได้ อวบๆขึ้นมาบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าวันนี้ขอเติมดินแปลงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะไปเอาฟางมาคุมก่อน คุมเสร็จย่าจ๋าก็จะรดน้ำเสร็จก็ปลูกผักเลยนะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าวันนี้ไปเอา ไปเอาดินมาเติมก่อนค่ะ ดินเติมเดี๋ยวจ๋าตั้งกล้องก่อนนะคะ ตั้งกล้องแปลงนี้แล้วกันเพราะว่าย่าจ๋าจะเติมดินแปลงนี้ ย่าจ๋าจะเติมดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าหาอะไรรองก่อน ค่ะเดี๋ยวก็เติมดินแปลงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าแปลงนั้นดินเขายุบเยอะ ค่ะเติมดินเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะเอาแค่นี้ก็พอค่ะพอรากเขาฝังลง ดินได้แน่นเนาะเพราะว่ารากสลัดเขาไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เดี๋ยวจ๊ะจ๋าก็จะคุมฟางเลยค่ะคุมฟางสองแปลงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าขอตัวไปเอาฟางมาคุมก่อนนะคะ ค่ะจ๊ะจ๋าก็เอาฟางมาแล้วนะคะเนี่ยค่ะฟาง มีอยู่ 2-3 กระสอบค่ะจ๊ะจ๋าเอามาจากต่างจังหวัดนะคะมาจาก ตอนสงกรานต์ค่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าขอตัวคุมฟางก่อนนะคะ ค่ะ ข้อดีของการคุมฟางนะคะ อันนี้ยายจ๋าก็คุมฟางเสร็จละ2แปลง ก็ไม่ต้องหนามาก ไม่ต้องบางมาก เพราะว่าหน้าฝนนะคะ ถ้าเราไม่คุมฟางเวลาฝนตกค่ะ เม็ดฝนเขาก็จะกระแทก เอาดินอยู่ในแปลงนะคะ ขึ้นมาติดใบผักของเรา แล้วก็ทำให้เกิดการเน่าหัก นะคะ เพราะว่าการคุมฟางเขาก็ดีอย่างหนึ่ง เขาช่วยกันดินกระเด็นใบโดนใบผักเรานะคะ ก็ซึ่งก็รักษาความชื้นด้วยนะคะ ถ้าฝนตกชุกๆเจ้าจ๋าก็อาจจะล้างใบผักนิดหน่อยตอนเช้าจะไม่รดน้ำเยอะ ก็ไม่ต้องหนามากค่ะ อันนี้ก็ถือว่ากำลังดีค่ะ ไม่บางมากเกินไปแล้วก็ไม่หนามากเกินไป นะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะขอตัวรดน้ำ เอาน้ำมารดตรงนี้ก่อน พอรดน้ำเสร็จย่าจ๋าก็จะเอาก้าผักมาลงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะคะว่าย่าจ๋าจะลงก้าผัก แบบไหน ก็เคยลงคลิปแหละแต่ค่ะ แต่ว่าดูก้าผักตอนนั้นมันก็ต้นอวบสวยเนาะ แต่ตอนนี้ก้าผักก็คือยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ อันนี้นะคะ สองแปลงคุมฟางเรียบร้อยแล้ว ก็ดูโอเคนะคะ ค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าขอตัวเอารดน้ำก่อนนะคะ ค่ะ นี่ก็คือก้าผักเรดปัตตาเวียของยายจ๋านะคะ ก็มันจะใบเรดปัตตาเวียเขาจะใบใหญ่นะคะ เขาก็ดูมีทรงขึ้นมา เหมือนจะต้นใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วต้นเขาก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายค่ะ แต่เขาไม่ยืด ทรงเขาจะไม่ยืด มันไม่เหมือนพวก คอสกับ Butterhead ทรงเขาจะยืดเร็วมาก ถ้าเกิดไม่ค่อยเจอแดดไม่เต็มที่นี่เขาจะยืดไวมาก เรดปัตตาเวียเขาจะเป็นทรงใบกว้างใบกว้างใบกว้างใบเป็นใบกว้างแล้วใบใหญ่ค่ะ เวลากินเมี่ยงปลาเมี่ยงกินหมูกระทะนี่อร่อย ค่ะ เดี๋ยวเจ๊จ๋าขอตัวทำเป็นหลุมเป็นช่องก่อนนะคะเจ๊จ๋า จะกะว่าเป็นหลุมเป็นช่องแบบนี้ค่ะ แหวกฟางนะคะ เป็นหลุมหลุมไว้ เดี๋ยวเจ๊จ๋าถึงจะเอาก้ามาลงนะคะ เดี๋ยวเจ๊จ๋าขอตั้งกล้องแล้วแหวกฟางเป็นหลุมก่อนนะคะ เพื่อที่จะปลูกค่ะ เดี๋ยวฝนจะตกฝนต้องรีบทำค่ะ ต้องรีบทำ เดี๋ยวฝนตกแล้ว เดี๋ยวลงไม่ได้ เราจะลงกล้าผัก เสี่ยงกับฝนก่อนนะคะ เดี๋ยวอันนี้ย่าจ๋าก็จะยกมาไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแหวกหลุมก่อนนะคะ แหวกหลุมก่อน ค่ะเจ๊จ๋าก็แหวกเป็นหลุมไว้แล้วนะคะ ที่จริงเจ๊จ๋าเคยปลูกส่วนมากเจ๊จ๋าจะ11ตามยาวเนี่ยค่ะ11ต้น แต่รอบนี้เจ๊จ๋ารู้สึกว่าจะถี่เพราะเจ๊จ๋าว่าต้นกล้ามันเล็ก แต่ก็ ไม่เป็นไรนะคะ ถี่ก็คือถี่แต่แปลงนี้เจ๊จ๋าจะทำห่างหน่อย แปลงนี้เจ๊จ๋าทำถี่เจ๊จ๋าคิดว่าวันนี้จะลงเรดปัตตาเวียแล้วตรงกลางนะคะ ตรงเรดปัตตาเวียตรงกลาง แล้วตรงขอบๆนี้ย่าจ๋าจะเอาเป็น กรีนคอส หรือว่าจะลงเป็นแปลงๆเลย เดี๋ยวย่าจ๋าดูก่อนนะคะ ว่าจะลงแบบไหนดี ก็ทำอย่างนี้ค่ะ เหมือนกันทุกแปลง แปลงนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะแหวกเหมือนกันนะคะ แหวกหลุมไว้ ย่าจ๋าจะเอาสัก11ที่จริงย่าจ๋าวัดคืบหนึ่ง แต่รู้สึกว่ารอบนี้เขาจะถี่ไปนะคะ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14ต้นค่ะ ตามยาว14ต้น หน้าด้านกว้าง4ต้น แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแปลงนี้ย่าจ๋าเอาถี่ไปเดี๋ยวแปลงนี้ย่าจ๋าจะลองเอาเป็นแค่12ต้นดูค่ะ จะลองดูนะคะว่าจะได้ไหมย่าจ๋าจะทำให้มันห่างมากกว่าเดิม คืบย่าจ๋ากะว่าคืบเต็มๆแต่อันนี้รู้สึกว่าคืบไม่ค่อยเหยียดเท่าไหร่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ จะถี่ไปค่ะแปลงถี่ไปแต่ย่าจ๋าแหวกหลุมนี้แหวกแปลงนี้ด้วยนะคะจะได้ เสร็จทีเดียว ค่ะเดี๋ยวดูย่าจ๋าทำเสร็จย่าจ๋าให้ดูอีกทีนึงนะคะตอนลงก้าค่ะ ค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าก็ขอตัวเอาก้า ผักลงในหลุมก่อนนะคะว่าย่าจ๋าจะทำยังไงได้บ้างย่าจ๋าอยากจะทำ กรีนคอสรอบนอกค่ะ กรีนคอสรอบนอก บริเวณรอบแปลงเลยนะคะเพราะว่ากรีนคอสเขาจะใบเขาจะทรงตั้งไม่ค่อยกลางเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนปัตตาเวียหรือปัตตาเวียเขาจะใบใหญ่จะเอาไว้ตรงกลาง เดี๋ยวจ๋าจะทำเป็นสีเขียวสีแดงตรงกลางนะคะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน จะวางเดี๋ยวจ๋าจะวางก้า ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกบ จะลองดูซิว่าก้าผักที่พอลงแปลงได้เขาจะประมาณแค่ไหนนะคะ นะคะใช้ปลายช้อนตักขึ้นมาเนี่ยรากเขาก็จะ สมบูรณ์แข็งแรงดีนะคะ ใช้ช้อนเนี่ยค่ะปลายช้อนเนี่ยค่ะตักจิ้มลงไปก็ตักขึ้นมาเลยนะคะรากเขาจะเกาะดินออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะรากเขาจะเยอะเลยแข็งแรง เดี๋ยวจ๋าพามาดูเดี๋ยวจ๋าตัก ก้านี่ค่ะเลือกก้าที่ไซส์ใกล้ๆเคียงกันเนี่ยค่ะให้ได้มากที่สุดใช้ปลายหางช้อนนะคะปลายช้อนนะคะ ตักขึ้นมา จิ้มแล้วก็ตักขึ้นมาเนี่ยค่ะเขาจะออกมาเป็นแบบนี้เลยแล้วเราก็วางลงไป แบบนี้นะคะไม่ต้องกดรากเขานะคะขุดหลุมนิดนึง ก็ใช้มือ เอาดินด้านข้างนะคะมากบ แค่นี้เองค่ะแล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลย แล้วเวลาเรารดน้ำหรือฝนตกเขาก็จะแน่นไปเองนะคะเราไม่ต้องไปกดเขาเดี๋ยวรากเขาจะหักนะคะรากเขาจะหักเพราะว่ารากเขาจะอ่อนแอมาก เดี๋ยวจ๋าก็จะเนี่ยค่ะทำให้ดูหน่อยนึงนะคะ นะคะรากเขาจะเยอะมากเลยเนี่ยย่าจ๋าเอามาจากหลุมเนี่ยค่ะ ที่จริงย่าจ๋าลืมแบกเนี่ยต้องขุดหลุมลงไปนิดนึงนะคะ หลุมลงไปนิดนึงแล้วก็วาง กล้าผักเนี่ยค่ะลงไปแบบนี้นะคะ เอารากเขาให้ลงดินนะคะอย่าให้เขาลอยอยู่บนดินนะคะเดี๋ยวเวลาเจอแดดเผาแล้วเขาจะ ตายถ้ารากเขาแห้งอย่างอื่นก็ไปหมดเลยค่ะแห้งตายหมด เนี่ยค่ะเราก็จะทำแบบนี้แหละอาจจะไม่ค่อยสวยมากนะคะเพราะว่ายะจ๋าก็ ทำ แบบนี้มาตลอดมันก็รอดนะคะ ก็เนี่ยค่ะใช้ปลายช้อนขุด ตักขึ้นมาก็ได้มาทั้งดินเป็นก้อนอย่างนี้เลยพร้อมรากนะคะแล้วก็เอาวางลงไป วางลงไปเสร็จก็จับให้เขาตรงนะคะ แล้วก็เอามือ นะคะเอาดินบริเวณรอบๆเนี่ยค่ะ มากบให้ถึงใบเลี้ยงด้านล่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะได้ละ6ต้น ค่ะ เดี๋ยวยายจ๋าก็ขอวาง อันนี้ก่อนนะคะก็คือลงปลูกให้หมดค่ะรีบเดี๋ยวฝนตกฟ้ามามืดอีกแล้วค่ะ ฝนจะตกอีกแล้ว เดี๋ยวจ้าจ๋าขอตัวปลูกก่อนนะคะเดี๋ยวดูกันไปพังๆก่อนนะคะจ้าจ๋าจะตั้งกล้อง ถ่ายให้ดูตอนที่ว่าจ้าจ๋าเอาก้าลงนะคะ ก็คืออาจจะไม่